สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ สอนการคัดค่า IR หรือค่าต้านทานแบตเตอรี่นะครับก่อนการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับวันนี้ก็จะมาทำการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมชุดเล็กๆนะครับสำหรับแสงสว่างชุดนี้ผมจะเอาไปทำแสงสว่างที่หน้าบ้านนะครับเป็นชุดที่สว่างทั้งคืนนะครับไม่หรี่ไฟก็จะใช้แบตเตอรี่ อยู่ สิบ แอมป์คือแบตที่ได้ทำการชาร์จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับขั้นตอนก่อนการประกอบเนี่ยให้กลับไปดูคลิปที่หนึ่งก่อนอันนี้หลังจากทำการคัดค่า IR แล้วก็จะทำการขนานแบบนี้นะเห็นไหมอันนี้เส้นลบอันนี้เส้นบวกนะครับเนี่ยอันนี้ก็บวกลบนะครับเอามาขนานอย่างนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่าก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีเวลาก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับอันนี้ผมทิ้งไว้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะขั้นตอนที่สองทำอย่างนี้นะหลังจากได้ค่า IR มาแล้วนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้นะสังเกตว่าจะเขียนค่า IR ไว้ แพ็คนี้จะแพ็คที่ค่าต้านทาน สามสิบ มิลลิโอห์มเท่ากันทุกก้อนนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งก็คือแบตเตอรี่นะครับส่วนรางเนี่ยใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับจะใช้วิธีการขนานแบบอื่นนะก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะทำนะ อันที่สองนะครับอย่างที่สองที่มีก็คือฉนวนเป็นกระดาษฉนวนนะครับจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ ส่วนที่สามก็คือเทปเทปใยสับปะรดสองหน้าอันนี้เป็นสองหน้านะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเดียว แล้วก็จะเป็น บี เอ็ม เอส ขนาดเล็ก บี เอ็ม เอส ก็มีหลายไซส์แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานอะไรนะครับอันนี้ผมใช้งานเป็นแค่แสงสว่างจะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดแปด โวลต์ นะเพราะหลอดไฟที่ผมเลือกใช้นะครับครั้งนี้มันจะเป็นหลอดไฟที่รับได้ สิบสองถึงหกสิบห้า โวลต์เพราะฉะนั้นแล้วผมใช้ บี เอ็ม เอส สิบหกจุดแปด โวลต์ก็พอดีนะครับใช้งานได้ แล้วก็จะเป็นรางนะครับ รางที่ใช้ในการยึด ก็ดูให้ดีนะครับเรื่องรางที่ใช้ในการยึดนะครับมันจะมี สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะก็คือแบตเตอรี่ประเภทนี้นะครับกับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ รางก็จะเป็นแบบเนี้ยชนิดเดียวกันเลยนะเป็นชนิดเดียวกันเลยแต่ขนาดมันต่างกันนะ อ่าวันนี้ผมจะใช้ทั้งหมดแบตเตอรี่แปดก้อนใช่ไหมก็จะใช้รางทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เช่นเดียวกันเพราะว่าเราจะทำการขนานอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วลบเสร็จแล้วก็ จะเป็นนิกเกิลนะครับนิกเกิล นิกเกิลจะใช้แบบนี้สองตัวนะครับ อันนี้ผมตัดมาแล้วนะที่ผมซื้อมาเป็นม้วนๆนะใช้แบบนี้สองตัว แล้วก็ใช้เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ซื้อเป็นม้วนเหมือนกันแล้วเราก็มาตัดแยกเอานะครับ ตัดแยกตามที่เราต้องการนะครับแบบนี้ใช้ทั้งหมดสามอัน นะแบบนี้สามอัน นี่นะครับ สาม อัน อันนี้ สอง อัน แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟขนาด ยี่สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี นะครับ ยี่สิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี นี่ เราก็เอามาใช้เป็นการเดินสายจาก บี เอ็ม เอส นะครับ ไปที่แบตเตอรี่เนี่ย เราจะทำการบักกีนะ บักกีตรงนี้นะ ไปที่แบตเตอรี่นะครับ เสร็จแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่อง spot นะครับ ใครจะใช้ spot แบบพกพาตัวเล็กๆก็ได้ ตัวละประมาณไม่ถึงพันก็มีนะครับ แต่มันใช้กับงาน เอ่อ งานที่ ที่มากกว่านี้ไม่ได้ มันใช้งานเล็กๆก็ได้อยู่ อ่ะ แค่ แค่จะ spot ชุดเนี้ย มันก็ร้อนแล้วอ่ะ เออ มันก็ร้อนแล้ว แค่ชุดเดียวนะ มันก็ร้อนแล้ว ดังนั้นถ้าใครอยากจะประกอบแบตเป็นอาชีพ ก็ซื้อเครื่อง spot แบบนี้นะครับ อันนี้คือขนาดกลางนะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่ ผมก็เลือกเป็นขนาดกลางเอามาใช้นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ทำเป็นอาชีพจริงจังมากนักนะครับ ด้านหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมถอดสายก่อน พอดีสายมันตึงมากครับ ปึ๊บ ด้านหน้าเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปรับนะครับ เราจะปรับว่าเราจะต้องการให้ อ่า ไฟวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ ปกติผมจะใช้เลขอยู่ประมาณ สี่ร้อย นะ ใช้ สี่ร้อย รีเลย์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคล คือเราจิ้ม จิ้มไปปึ๊ก จะให้มันเปาะเลยก็ได้ ให้มันเชื่อมเลยก็ได้ แต่นี้ผมจะยังไม่ให้มันเชื่อมเลย เพราะบางทีมือมันเล็งไม่แม่นเข้าใจไหม พอเราทำไปปุ๊บ เรากดปุ๊บ แล้วจะรีเลย์อยู่แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็ถึงจะปักให้เรา ตรงนี้ก็ผมซื้อมาก็ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่ได้แพงมากนะ สำหรับงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลย โอเค เรารู้จักอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการประกอบแบตเตอรี่เข้ารางก่อนนะครับ ประกอบแบตเตอรี่เข้ารางก่อน อ่า นี่ผมได้ทำการประกอบรางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบรางไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ก็ดูให้ถูกนะครับ ใจเย็นๆนะครับ การประกอบแบตเตอรี่เนี่ย มันต้องใจเย็นๆนะครับ ใช้สมาธิพอสมควรนะ ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ อย่าใจร้อนนะ ถ้าใจร้อนเนี่ยมีสิทธิ์ที่งานจะเสียได้นะครับ แล้วงานก็ไม่เรียบร้อย พองานมันออกมาไม่เรียบร้อยนะครับ เวลาซ่อมหรือ maintenance ต่างๆนะครับ ดัดแปลงแก้ไขต่างๆ มันก็จะเป็นเรื่องยาก อันนี้แบตเตอรี่ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วบวกนะ ด้านเขียวๆก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมด สี่ เซลล์นะ ก็คืออนุกรมสี่นะครับ อนุกรมสี่เราก็จะวางอย่างนี้นะครับ อนุกรมสี่ปุ๊บ ใส่ขั้วบวกไปก่อนนะ ใส่ขั้วบวกลงไปก่อน แล้วก็ขั้วลบกลับด้านกัน มันก็จะได้อนุกรมกันได้นะครับ อ่า เรามองอย่างนี้นะ อ่า ปุ๊บ อ่า ก็จะอนุกรมกันนะครับ แบบนี้ อันนี้อนุกรมกับอันนี้นะครับ อันนี้อนุกรมกับอันนี้ แล้วก็อันนี้อนุกรมกับอันนี้ แต่อันนี้อนุกรมข้างบนนะครับ แล้วก็สองก้อนนี้จะอนุกรมด้านล่าง แล้วก็อันนี้กลับมาอนุกรมที่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือนับเป็นสี่เซลล์ นะนับเป็นสี่เซลล์สี่ก้อนนะครับแรงดันแต่ละก้อนก็อยู่ที่ สามจุดเจ็ด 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 นะครับพอชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง เท่ากับว่าสี่เซลล์บวกกันได้ สิบหกจุดแปด นะครับ สิบหกจุดแปด แต่ความจุแค่ ห้า แอมป์เนี่ย ห้า แอมป์หรือ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยมันไม่พอต่อการใช้งานที่ผมเอาไปใช้กับหลอดไฟนะครับเพราะผมต้องการให้มันสว่างทั้งคืนเลยไม่ต้องการให้มันหรี่แสงใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องมีเซ็นเซอร์ วัดตรวจจับคนเดินผ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆเขาใส่มาเพื่อให้มันประหยัดแบตเตอรี่เขาจะได้ไม่ต้องใส่แบตเตอรี่เป็นจำนวนมากแล้วก็ ขายจำหน่ายในราคาที่แพง แต่นี่ผมทำใช้เองนะครับผมก็เลยจะทำให้มันไม่ต้องหรี่แสงเลยนะครับให้มันเปิดปิดเองนั่นแหละแต่ไม่ต้องหรี่แสงให้มันสว่างทั้งคืนไปเลยนะครับเพราะแล้วเราเราต้องการให้มันมาขนานกันฝั่งนี้ก็ต้องเรียงเหมือนกับฝั่งนี้ นะครับต้องเรียงเหมือนกันนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาฝาตัวนี้นะครับมาครอบอีกทีนึงนะครับเอาเจ้ารางตัวนี้ปึ๊กมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ อ่าเดี๋ยวจะยกขึ้นมาต้องบีบไปหน่อยนะถ้ายกขึ้นมาเพราะว่ามันอาจจะหลวมอาจจะรางอาจจะไม่ได้เชื่อมกันนะครับเพราะเรายังไม่ได้ spot bar นะครับสังเกตว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้อ่าเห็นไหมทีนี้วิธีการ spot นะครับเราต้องขนานเซลล์นี้ก่อนอ่าวิธีการที่จะมองง่ายที่สุดคือการขนานก่อน ขนานขั้วบวกเสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะครับ ขนานขั้วลบและอันเนี้ย ก็ขนานขั้วบวกเพราะมันเป็นคนละก้อนแล้วมันเป็นคนละชุดนะเป็นคนละชุดแล้วเราก็ขนานขั้วนี้ แล้วเราก็จับสองอันนี้มาอนุกรมกัน นะจับสองนี้มาอนุกรมกันนะเราจึงจำเป็นต้องใช้รางลักษณะแบบนี้ครับอ่านี่ ในเมื่อฝั่งเนี้ยเราจะอนุกรมเราจะขนานขั้วบวกก่อนเราก็เอารางตัวนี้แปะไปฝั่งนี้ก่อนปึ๊ก นะครับพอมาอีกฝั่งนึงนะอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงเนี่ยอันนี้ก็ต้องขนาน อันนี้ก็ต้องขนาน แล้วสองก้อนเนี่ยก็ต้องมาอนุกรมกันเราก็จึงใช้ราง ตัวนี้นั่นเองเห็นไหม ฝั่งต่อไปก็ ก็ทำเช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับก็คือฝั่งด้านบนนะครับกลับมาด้านบนนะ แล้วก็ติด แบบนี้เหมือนกัน อ่านะครับเสร็จแล้วก็กลับไปที่ด้านล่างกลับไปที่ด้านล่าง เมื่อกี้เราทำฝั่งนี้เนาะอ่าแล้วเราก็มาทำฝั่งนี้จะมาทำงี้ไม่ได้นะช็อตนะครับต้องทำอย่างนี้ เท่ากับว่าใครที่ทำสี่เซลล์นะครับแบบนี้นะสี่เซลล์แบบนี้หรือหรือสี่เซลล์อย่างเดียวนะครับก็ต่อไปนี้ก็คือ ด้านล่างเนี่ยจะมี อ่ารางรางแบบนี้รางอ่าผมตีไปรางรถไฟแล้วกันอ่าด้านล่างจะเป็นรางรถไฟคู่ นะคู่เลยนะครับคู่เลยส่วนด้านบน ด้านบนจะมีรางรถไฟแค่อันเดียวก็คืออยู่ตรงกลางอ่าอยู่ตรงกลางทีนี้ ขั้วสุดท้ายเราก็จะใช้อันเดียวๆเนี่ยมาแปะปึ๊ก แล้วออกไปใช้งานก็จะออกใช้งานที่ สองฝั่งนี้นะครับสองฝั่งนี้ก็คือขั้วบวกและขั้วลบ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวผมจะเริ่ม spot เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องสักแป๊บหนึ่ง มาโอเคผมทำการเปิดเครื่องแล้วครับแล้วก็จะเร่งไฟนะครับทำการเร่งไฟนิดนึง โอเค ทีนี้ก่อนการ spot นะครับ เราก็ จำเป็นที่จะต้องใช้เทปนะครับ ใช้เทปตัวนี้นะ พันก่อนนะครับ พันในทั่วเลยนะครับ รัดก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะได้ให้แบตเตอรี่เขาอยู่ทรง อันนี้ผมก็ทำการพันเทปสับปะรดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ อ่า เทปสับปะรดนะครับ ข้อดีของเทปใยสับปะรดก็คือมันทนแรงดึงได้สูงมากนะครับ แล้วก็กาวเหนียวโคตรๆนะ กาวเหนียวโคตรๆอ่า โอเค นี่เราก็แพ็คไปแล้ว เราไม่ต้องห่วงว่ามันจะแตกออกจากกัน แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่ารางทั้งสองฝั่งเนี่ยมันสามารถแยกออกจากกันได้อยู่นะ เพราะเราไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดมันนะครับ อ่า แล้วทีนี้เราจะทำการ spot ตัวแบตก่อนนะครับ เริ่มจากขั้วลบหรือขั้วบวกก่อนก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้เริ่มจากขั้วบวกก่อน มันจะได้ไม่หลงนะ จะได้ไม่หลง ก่อนการ spot ก็หาอุปกรณ์นะครับ อ่า ยกตัวอย่างเช่นแว่นนะครับ ถ้าเกิด ทำการนั่ง spot ใกล้ๆนะครับ จำเป็นต้องใส่แว่นนะครับ เพราะมันอันตรายนะ เวลาเราที่เรา spot นะครับ มันจะมีสะเก็ดไฟ อาจจะมีสะเก็ดไฟ มีมากมีน้อยก็ ขึ้นอยู่กับไฟที่เราปรับนะครับ เราก็ทำการ spot เลย เห็นไหม มันลื่นเห็นไหม อ่า มันลื่น ผมก็จะเป็นต้องใช้ที่มันมีรีเลย์นิดนึง อ่า โอเค จะ spot มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่นี่ก็ อยู่แล้วนะครับเนี่ย เพราะว่าเราใช้ อ่า ไฟที่แรงนะครับ มันก็จะอยู่แล้ว ค่อนข้างแน่นแล้ว หรือใครอยากจะ spot สามครั้งก็แล้วแต่นะครับ นี่ อันนี้คือแผลที่เรา spot ได้ อ่า เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะ ผมก็ไม่ได้เก่ง อ่า อันนี้บอกเลยว่าเป็นก้อนที่สองนะครับ ที่ทำนะ ก้อนที่สอง อ่ะ ก้อนที่สาม ก้อนที่สาม เพราะว่า ก้อนแรกก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมแกะออกไปหมดแล้วนะครับ แกะไปหมดแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นก้อนที่สามนะ ก้อนที่สาม อ่า โอเค ก็ถือว่าแน่นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากเรา spot เจ้าขั้วลบแล้วนะครับ ให้มันขนานกันแล้วนะ ให้มันขนานกันแล้ว เราจะไป spot ฝั่งนี้ ก็คือให้ขั้ว ขั้วลบเขา ขนานกันนะครับ อันนี้ขั้วบวก อ่า โอเค โอเค อันนี้ขั้วบวกนะครับ ขออภัย ขั้วบวกขนานกันแล้ว แล้วเราก็ต้องให้ขั้วลบขนานกันด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ต้องให้ขั้วบวกเข้าขนานกันด้วย แล้วเราก็ต้องเอาสองฝั่งนี้มาอนุกรมกันนะ แล้วเราจำเป็นก็ต้องใช้รางนะครับ ใช้ราง ใช้รางนิกเกิล นิกเกิลตัวนี้นะครับ เป็นเหมือนรางรถไฟนะครับ เป็นเหมือนรางรถไฟ นี่เราจะวางลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ spot นะครับ วางให้เข้าที่นะครับ วางให้เข้าที่ แล้วก็จะทำการ spot ถ้าเราวางวางผิด สมมติมันสลับขั้วเรื่องไงเนี่ย นิกเกิลเนี่ยมันจะร้อนนะครับ เพราะว่าเซลล์มันจะช็อตกันนะ นิกเกิลเขาก็จะร้อนนะครับ โอเค เราจะทำการ spot เลยนะครับ โอเค อย่างนี้ก็น่าจะอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมย้ำอีกนิดนึง อ่า โอเค อันนี้ก็น่าจะแน่นแล้ว เห็นไหมว่าสังเกตไหมว่าสะเก็ดไฟจะกระเด็นค่อนข้างไกลนะครับ อ่า เห็นไหม ได้แล้วนะครับ อันนี้คือแผลที่เรา spot นะครับ ต้องใจเย็นๆนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะ นี้เราก็จะเห็นแล้วว่า ก้อนนี้นะ ก้อน ก้อนริมสุดคู่นี้เนี่ยนะ คู่นี้เนี่ยนะ เขาจะขนานกันแล้ว เห็นไหม เขาจะขนานกันแล้ว อ่า ส่วนก้อนที่สองเนี่ย เขาขนานกันแค่ ขั้วบวก นะ ขั้วบวก แล้วเขาก็เตรียมตัวที่อนุกรมมาไว้แล้วด้วย อนุกรมกับชุดแรกเอาไว้แล้วนะ ทีนี้หน้าที่ของเราคือทำการขนาน อ่า ทำการขนานขั้วลบให้เขาหน่อย นะครับ แล้วก็เอาไปอนุกรมกับอีกฝั่งหนึ่ง อ่า ให้เรา เราค่อยๆมองภาพไปนะครับ ค่อยๆมองภาพไป ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ถ้าเรามองภาพไม่ออกเนี่ย เราจะประกอบลำบากนะครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็กดไว้นิดนึงนะ กดไว้นิดนึง เราก็จะสปอตไปเลย เนี่ย ถ้าเป็นปากกาแบบนี้มันจะง่ายครับ ถ้าเกิดเป็น อ่า เครื่อง spot ที่มันเป็นราคา ไม่ถึงพันอ่ะ อันเล็กๆอ่ะ อ่า อันเล็กๆอ่ะ ที่เป็นเหมือน เป็นเหมือน power bank ขนาดใหญ่อ่ะ อันนั้นก็ spot ได้แต่มันจะเป็นปากกาครับ มันจะเป็นปากกาสองฝั่ง เราจะจับ เราจะจับทั้งสองเส้นเนี่ยมา spot ซึ่งมันแผล spot มันก็อาจจะไม่ได้เรียงตัวกันแบบนี้เนาะ อ่า มันก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเค ที่เราก็ได้แล้ว เห็นไหม เราก็ได้แล้ว เราค่อยๆทำไปทีละเซลล์นะ ค่อยๆทำไปทีละชุด เริ่มจากชุดนี้ ไปชุดนี้ มาชุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือฝั่งนี้แล้ว อ่า เหลือฝั่งนี้แล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว เห็นไหม สังเกตว่าง่ายไหม อ่า ถ้าเราเข้าใจอ่ะ มันจะประกอบง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะ ประกอบง่ายมากเลยนะครับ การประกอบแบตเตอรี่นะครับ วิธีนี้ก็ เป็นวิธีเดียวกับการประกอบแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ๆ นึกออกไหม ขนาดใหญ่ๆ พวกลิเธียมฟอสเฟต ลิเธียม NMC ที่มีความจุ ห้าสิบหกสิบ แอมป์อ่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกันเลย อ่า แค่นั้นเขาก้อนใหญ่เฉยๆ เขาก็อาจจะเป็น ใช้น็อตขันนะ เป็นบาร์ เป็นบาร์ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ แต่หลักการก็คือเหมือนกันนะครับ แต่พยายามอย่าประกอบให้ผิดนะครับ นะ อย่าประกอบผิดพลาดนะครับ เพราะการประกอบผิดเนี่ย อาจจะทำให้บาร์ไหม้เลยนะครับ อ่า ผมเคยมาแล้วนะครับ ลองกับก้อนใหญ่นะ สองร้อย แอมป์นะครับ ผิดขั้วนะครับ ผิดขั้วนะ อย่างกับตู้เชื่อมเลยนะครับ อ่า โอเค เราก็ได้แผลมาอย่างดีแล้วนะเนี่ย ได้แผลแล้ว ได้แผลนี่ แผลจะเป็นคู่ๆอย่างนี้ แล้วเราก็จะมาจบงานที่ฝั่งนี้นะครับ จบงานที่ฝั่งนี้ ให้แผลมันอยู่ที่ตัวที่เราสปอตนะครับ อย่าให้แผลมันอยู่ที่ที่ตาที่มือเรานะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปขั้นตอนของการใส่ บี เอ็ม เอส นะครับ ทีนี้ ใส่ บี เอ็ม เอส ก็ไม่ยากนะครับ เราก็เรียงตามปกติเลย โอเค ผมขอสปอตเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะขอปิด ปึ๊บ อ่ะ เราก็จะได้แบตเตอรี่ ที่เกือบจะพร้อมใช้งานนะครับ ที่เกือบจะพร้อมใช้งาน อ่า อ่า ก็โอเค ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ อ่า ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ใครมีฝีมือดีกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ มาว่าผมเก่งกว่านี้ สอน สอนได้ สอนได้นะครับ สอนกันได้ ต่อไปผมก็จะเตรียม บี เอ็ม เอส นะครับ มาเตรียม บี เอ็ม เอส มาประกอบ เราก็ดูนิดนึงว่า อันนี้ B ลบ ใช่ไหม B ลบ B ลบเนี่ย มันต้องไปอยู่ที่ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ ถ้าเราแปะอย่างเงี้ย มาคนละฝั่ง เราก็ อ่า เราก็จัดเขานิดนึง อ่า แปะทางนี้ได้ไหม อ่า แปะทางนี้ได้ไหม อ่า อย่างนี้ B ลบ มันก็จะมาที่ขั้วลบตัวนี้ อ่า B ลบ มาที่ขั้วลบตัวนี้นะครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง ก็จะมาที่ขั้วบวกของฝั่งนี้นะ อ่า ขั้วบวกของฝั่งนี้ จะต่อตรงนี้ก็ได้ นี่ ตรงนี้ก็ได้นะ ต่อตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่า นะ เริ่มแรกที่ B ลบ อ่า B ลบ นี่ B ลบ คือขั้วลบนะครับ B ลบ คือขั้วลบ บี หนึ่ง มาต่อตรงนี้ก็คือขั้วบวกของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขั้วบวกของอีกฝั่งหนึ่ง ยังเป็นชุดนี้อยู่นะ เป็นชุดนี้อยู่นะ ขั้วบวกฝั่งนี้ ต่อมาก็จะเป็น บี สอง บี สอง ก็มาต่อที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ต่อด้านบนตรงนี้ บี สาม บี สาม ก็มาต่อจุดนี้ อ่า แล้วก็ B สุดท้ายจะเป็น B บวกนะ B บวกก็มาต่อที่ขั้วบวกตรงนี้ แล้วก็ออกไปใช้งานที่ P ลบกับ P บวก แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง อ่า เดี๋ยวผมจะทำการ เชื่อมต่อสาย บี เอ็ม เอส ต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลามาก อ่า นะครับ ก็ก่อนที่จะใส่ บี เอ็ม เอส และก็เดินสายไฟนะ อ่า เราจะทำการหุ้มฉนวนก่อนนะครับ หุ้มฉนวนก่อนด้วยกระดาษนะครับ อ่า อันนี้คือสาเหตุที่ผม อ่า ซื้อมานะ บางคนจะใส่ก็ได้ บางคนไม่ใส่ก็ได้ บางคนเขาก็ใส่ บี เอ็ม เอส เลย แล้วก็ทำการหุ้มพลาสติกสีฟ้าๆนะครับ หรือจะเป็นพลาสติกสีใสก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่อันนี้ผมจะทำการหุ้มฉนวนก่อนหนึ่งครั้งนะครับ หุ้มฉนวนทั้งหมดเลยนะ เสร็จแล้วผมก็จะเอากาวสองหน้านะครับ กาวสองหน้าที่เป็นใยๆแบบนี้เนี่ยนะ เพราะกาวเขาจะเหนียวมากนะครับ หลังจากเราดูทิศทางแล้ว อ่า เราต้องหัน บี เอส ขึ้นไปอย่างนี้นะ บี เอส นะ เนี่ย เนี่ย ปึ๊บ อ่า เนี่ย สังเกตเห็นไหม มันจะมี P ลบ P บวก อ่า B ลบก็ต้องไปต่อตรงนี้ ถ้าเราเดินเดินแปะอย่างนี้ นะครับ สายไฟมันก็จะเดินได้ง่ายนะครับ ไม่ไม่ข้ามไปมาเยอะนะ ไม่ข้ามไปมาเยอะ แต่ผมจะติดเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะเพื่อความสวยงามนะครับ เอาไว้ตรงกลางปึ๊บประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวออกไปใช้งาน เขาก็จะติดแน่นนะครับ ติดแน่นมาก ถามว่าทำไมต้องติด อ่า กาวสองหน้าเยอะขนาดนี้ทำไมไม่ติดแค่ บี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือเป็นการช่วยล็อกสายไฟนะ ช่วยล็อกสายไฟให้มันอยู่กับที่ ให้มันอยู่เป็นทิศเป็นทาง โอเค เดี๋ยวผมจะเชื่อมสายไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็ทำการใส่ บี เอ็ม เอส และก็เดินสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกเห็นไหม B ลบนะครับ B ลบก็จะวิ่งไปที่ขั้วลบ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง ก็จะวิ่งมาที่ขั้วบวกของฝั่งนี้ บี สอง นะครับ บี สอง ก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนปุ๊บ อ่า ไปต่อขั้วบวกของก้อนที่สอง อันนี้จุดแรกนะ อันนี้จุดที่สอง เห็นไหม ต่อระหว่างกึ่งกลางก้อนที่สองและก้อนที่สามนะครับ อันนี้ผมนับเป็นก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่สาม ก้อนที่สี่นะ พออันนี้มาขนานกันก็ถือว่าเป็นก้อนเดียวกันนะครับ อ่า อันนี้จะอยู่ระหว่างก้อนที่สองกับก้อนที่สามนะ ต่อมานะครับ บี สาม บี สาม ก็จะวิ่งมาอยู่ที่ขั้วบวกของ ก้อนที่สามและก้อนที่สี่นะครับ อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ B บวกก็จะมาจบที่ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มต้นที่ขั้วลบ นะครับ จบที่ขั้วบวก ใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสายที่ออกไปใช้งานนะครับ เนี่ยเป็นสายที่ออกไปใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก อันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ หลังจากเราบักกีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยบักกีที่ปลายสายนะครับ อ่า ให้พร้อมใช้งานแบบนี้นะ อ่า กล้องอาจจะไม่โฟกัส เสร็จแล้วนะครับ ขั้วใดขั้วหนึ่งเราก็ทำการพันเทปไว้ก่อนนะ เพื่อป้องกันการช็อตนะครับ นะ บวกลบมันไปแตะกันมันก็อาจจะช็อตได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ช็อตนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ย ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยวิ่งมารอแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะ แต่ไฟจะยังไม่ผ่าน บี เอ็ม เอส ออกไปนะครับ เราต้องทำการต่อชาร์จก่อนนะครับ ต่อชาร์จก่อน ต่อชาร์จยังไงนะครับ เราอาจจะใช้พวก switching ก็ได้นะครับ switching สมมติแรงดันแบตก้อนนี้มีอยู่ที่ อ่า สิบหกจุดแปด อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูเลย เราวัดนะครับ อันนี้ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกนะครับ แรงดันจะอยู่ที่ สิบหกจุดเก้า นะครับ เราก็ทำการปรับ switching ไปที่แรงดัน สิบหกจุดเก้า โวลต์นะครับ โดยการ คีบที่สองสายนี้นะครับ สองสายที่ออกจาก บี เอ็ม เอส นะ เสร็จแล้วไฟนะครับ ไฟจาก switching ก็จะวิ่งย้อนนะครับ อ่า ก็จะวิ่ง อ่า ก็จะวิ่งไปชนนะครับ ก็จะวิ่งไปชนที่ บี เอ็ม เอส เพื่อเป็นการเปิดวงจร อ่า เสร็จแล้วเราก็ถอด สายออกแค่นั้นเอง เพราะถือว่าแบตก้อนนี้มันเต็มอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ อ่าแพ็คให้เรียบร้อยในการปิดขั้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปิด บี เอ็ม เอส นะอ่าอีกข้อสำคัญหนึ่งนะครับ ของการประกอบแบต บางคนเนี่ยเขาไม่มีเครื่อง spot นะครับ จะทำยังไง ก็สามารถใช้บักกรีได้นะครับ สังเกตว่า มันก็บักกีติดอยู่นะที่แผ่นนิกเกิลเนี่ย แต่บักกีต้องมีความร้อนสูงนะครับ อ่าอันนี้ผมใช้ความร้อนถึง สามร้อย กว่าๆเกือบเกือบสี่ร้อยนะ ถึงจะสามารถบักกีได้เร็วนะครับ ถ้าบักกีหัวแรงธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ความร้อนไม่ถึงเนี่ย มันจะบักกียากนะครับ และทำให้แบตเตอรี่เนี่ยร้อน นะ ต้องใช้หัวแรงที่มีความร้อนสูงนะ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่อง spot นะครับ อ่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการห่อฉนวนทั้งหมดแล้วนะ อ่าห่อฉนวนทุกด้านนะครับ ปิดขั้วให้เรียบร้อยนะครับ นี่รวมถึง บี เอ็ม เอส ด้วย ก็เหลือสายออกไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ ถ้าใช้งานในร่มนะครับ ไม่ได้ตากแดดนะ หมายความว่าไม่ได้อยู่ในที่อุณหภูมิ สูงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็อันนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใครจะไปใส่ท่อหดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ยิ่งดียิ่งดีนะ แต่จริงๆแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เพราะมันถูกหุ้มไว้หมดแล้ว แล้วก็มีกาวแปะเรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะเอาไปใช้งานกับ หลอดไฟนะครับ หลอดไฟแสงสว่างไฟถนนนะ มันจำเป็นต้องอยู่ในกล่องพลาสติก ซึ่งตากแดดตากฝน เราก็จะทำการหุ้ม ฉนวนโฟมอีกหนึ่งชั้นนะครับอ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอ่าเป็นการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมก้อนเล็กๆนะครับ สิบหกจุดแปด โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ เอาไว้ใช้งานนะ เป็นแบตเตอรี่มือหนึ่งอันนี้ก็หุ้มฉนวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนอกอาจจะดูสเปะสปะนิดนึงนะอ่าอาจจะเป็นสเปะสปะนิดนึง แต่ก็เกรดใช้งานนะครับ ใช้งานได้ ข้างในก็สังเกตว่าจะมีฉนวนกระดาษฉนวนเนี่ยหุ้มอยู่แล้วถึงสองชั้น แล้วก็จะมี โฟมนะครับโฟมโฟมหุ้มอีกหนึ่งชั้นเพื่อป้องกันอุณหภูมินะสายใช้งานก็แบบนี้นะครับ ใครจะเอาไปประยุกต์ใช้งานอย่างอื่นก็ได้นะครับ โอเคก็หวังว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมขนาดเล็กแบบนี้นะครับ หรือ ใครที่จะประกอบขนาดใหญ่ก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ คุณภาพก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเอาไปใช้งานแบบไหนนะเเราต้องการความปลอดภัยแค่ไหนนะครับ อายุการใช้งานมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับผู้ประกอบทั้งนั้นเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบทั้งนั้นเลย ขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปพอสมควรที่จะเอาไป ประกอบแบตเตอรี่ใช้เองนะครับ หรือเอาไปเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ก็ได้เงินดีเช่นเดียวกันเนาะ คลิปหน้าจะมาสอนต่อวงจรนะครับ ต่อวงจร ไฟถนนโซลาร์เซลล์สว่างทั้งคืนไม่มีหรี่ไม่มีดับนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ